อุ้ยดี เดี๋ยวพาไปชม Mu-X คันที่ขายดีที่สุดของโชว์รูมเรากัน ก็กลับมาเจอกันแล้วครับ กับช่อง ISUZU โฟร์ ยู นะครับ กับเซลตูนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชมรถอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้ก็รอลูกค้ารอลูกค้าเดินทางมานะครับ จากนครปฐมนะครับ คันนี้เป็น Mu-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า เกรด Active นะครับ ต้องบอกว่ารุ่นรถคันนี้มีด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะครับ จะมีสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวมุกคันนี้นะครับ สีขาวมุกเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท อ่า คันนี้ต้องสังเกตเห็นว่านี่มีความพิเศษตกแต่ง เดี๋ยวจะพามารีวิวกันดูว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มต้นเลยนี่ คันนี้ Mu-X Active นะครับ กับชุดแต่งนะครับ Emperor เอ็ม ทู นะครับ รอบคัน ยี่สิบสาม ชิ้นเลย เดี๋ยวพามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าชุดแต่งของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่เริ่มต้น ฝากระโปรงหน้าของเขานี่ มีโลโก้นี่ตรงนี้ Emperor ติด ด้านหน้าไงสวยจัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการตกแต่งนี่สเกิร์ต สเกิร์ตด้านหน้านะครับ สเกิร์ตตัวสเกิร์ตตัวนี้ก็มีไฟมาให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟผ่าหมากหรือไฟเลี้ยวตัวด้านล่างเนี่ยจะติดให้นะครับ ส่วนในเกรดของ Active เนี่ยนะครับ ไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยยังไม่ได้มีมาให้ เราก็ add-on ติดตั้งเพิ่มเติมไปให้ เป็นไง ดูภาพรวมเป็นไงคันนี้ ต้องบอกว่าโห สวยจำไม่ได้นะว่าเกรดอะไรนะตัวนี้นะครับ บอกขายดีมากนะครับ ไป เดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันต่อ อ่ารถมีชุดแต่งมาแล้วที่ขาดไม่ได้จุดหนึ่งก็คือล้อแม็กนะครับคันนี้ก็จัดไปเลยนะครับล้อแม็กแบบใบพัดนะครับ ดีไซน์แบบเจ็ดก้านอ่าสีดำขอบแดงแบบนี้เลยนะครับโอบรัดด้วยยาง Deestone Storm นะครับสองหกห้าหกสิบขอบสิบแปดต้องบอกว่าดูภาพรวมเป็นไง เข้ากับชุดแต่งมากๆนะครับคุมโทนสุดๆนะครับดำแดงตรงนี้ ในส่วนของตัวน็อตล้อครอบเบรกนะครับแล้วก็ตัวดุมเนี่ยสามารถเลือกสีได้หมดนะครับตัวนี้ก็จัดเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับมาต่อที่ด้านข้าง ตัวนี้ Active ของเราก็ปรับเปลี่ยนกระจกเป็นเหมือนตัวท็อปให้เรียบร้อยนะครับพร้อม auto lock นะครับก็จะสังเกตเห็นจะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยนะครับในส่วนของชุดแต่งเขาจะมีตัวงานครอบนะครับงานครอบหูกระจกมาให้ด้วยนะครับรอบคันของเราประมาณนี้เลยนะครับมีตัวครอบนะครับครอบบันไดอ่าสวยมากชิ้นนี้ครอบบันไดนะครับแล้วก็จะมีกาบข้าง นะครับชุดเต็มเขาจะมีกาบข้างให้นี่ต้องบอกว่าหล่อเท่อันนี้คือด้านข้างของตัวชุดแต่ง Emperor เอ็ม ทู นะครับในส่วนของด้านบนนี่เราการมีการ wrap หลังคาให้ลูกค้าด้วยนะครับก็ในส่วนของการ wrap หลังคาเนี่ยก็จะมีเป็นอ่าดำเงาแล้วก็ดำด้านนะครับตรงนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นดำเงานะครับสวยมากคันนี้อ่ามาต่อที่ด้านหลังนี่ ด้านหลังนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งอ่ะฝนตกแล้วเดี๋ยวรีบหน่อยรีบหน่อยวันนี้เลิกดีเลิกดีนะครับด้านหลัง Emperor ของเขาก็จะมีตัวสปอยเลอร์นะครับตัวนี่คาดเอวคาดเอวท้ายตัวนี้ต้องบอกว่าสวยมากเป็นสี two-tone ด้วยสีดำ gloss black ตัดด้วยสีขาวขาวมุกสีเดียวตัวรถนะครับแล้วก็ด้านท้ายจะมี scuff plate นะครับ scuff plate รอบคันเลยนะแล้วก็มีด้านท้ายให้นะครับเวลาขึ้นของลงของเนี่ยก็จะได้ไม่โดนตัวรถนะครับแล้วสุดท้ายนี่ สเกิร์ตล่างนะครับต้องบอกว่าเป็นไงดูภาพรวมคันนี้สวยขนาดไหนนะครับสวยมากสวยมากอ่ะ ด้านนอกประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างว่าด้านในมีอะไรที่พิเศษกว่าคันอื่นนะครับคันนี้นะครับภายในของ Active ต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมของเรา ตัวนี้จัดไปเลยเบาะหนัง นี่รอบคันไม่ว่าจะเป็นคอนโซลข้างประตู หรือว่าตัวเบาะเองก็ตาม แล้วก็มีติดตั้งพรม ห้าดี ให้ด้วยนะครับ ก็จะคุมโทนเป็นสีแดง ต้องบอกว่าสวยจริงๆ มาดูของจริงได้สวยมากนะครับ แต่ให้ insert ให้ดูว่าสวยขนาดไหน แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัว Active เนี่ยเวลาสตาร์ทรถเนี่ยยังเป็นแบบไขเสียบอยู่ ตัวนี้เราก็ติดนี่เป็น push start มาให้พร้อมกุญแจ immobilizer นะครับ มีให้ด้วยกัน สอง ดอก เดี๋ยวมาเสนอราคาจัดโปรให้ลูกค้านิดนึงนะครับ จัดโปรออกรถแต่งแบบคันนี้เลยนะครับ ออกรถเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อ่า ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ออกได้เลยคันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ หรือว่าใครที่ดูคลิปนี้ก็ตามเนี่ย และยังไม่ได้กด subscribe ให้เราเนี่ย ก็อย่าลืมกด subscribe กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปพาชมรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ